กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวสีพองเนาะอ่ามื้อนี้บ่าวสีพองก็สิได้เปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งเนาะแล้วก็สิมาแบบว่าถามไทยข่าวข่าวบ้าน <coughs> บ้านนั่นบ้านนี่เนาะว่าเป็นจังใดอ่าแต่ว่าปัจจุบันนี้เฮาก็มาบ้านหนองหงเนาะอ่าเฮาก็สิมาสอบถามเพิ่นว่าหลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเพิ่น ทำมาหากินจังใดหรือว่าเฮ็ดจังใดเนาะอ่าก็ไปติดตามรับชมนำกันคลิปนำกันว่าเป็นจังใดบ้านเมืองเฮือนชานเพิ่นที่ว่าหลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็อาชีพเสริมเพิ่นคือว่าสิเฮ็ดหยังเนาะหมู่บ้านนี้เนาะอ่าคือว่าบ้านหนองหงนั่นเองมาพี่น้องเอ้ยเอ้าไปติดตามรับชมคลิปเบิ่งนํกัน กับบ่าวสีพองเนาะว่าเป็นจังใดคำเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะที่อ่ะไปเบิ่งติดตามรับชมคลิปกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังใดเนาะ ไปกันอ่าสบายด
เลยเนาะโดยสบายดีทั้งสองคนเด้ออ่า
ี อ่าเด้อ
โดยโดยโดยอันนี้
บอกเป็นอยู่บ่แม่เจ้า
บอกบ่เป็นนะเคยออกโทรศัพท์ต้องเถื่อเลย
เฮา อ๋อ
อืม
ก็คือทางเฮาก็มาทาง YouTube
เจ้า
โดย
โดย
ก็มาหลักๆก็คือแบบว่าอยากมาเห็นวัฒนธรรมของบ้านแต่ละบ้านเพิ่นแล้วไร่แล้วนาแล้วเพิ่นมีอาชีพเสริมหยังว่าซั่น
เป็นเฮ็ดหยังเด้
โอ้
เนาะอันนี้ก็เฮาเคยเห็น
โดยโดยเจ้า
อ่า
แต่อันที่น้ำห้านน้ำหยังเขาอันแม่นหยังเขาฮ้องพลอยพลอยก้านตาล
พลอย อืมพลอยตาล
โดยเคยเห็นแต่น้ำมันห้านเขาเนาะแต่ว่าอัน
กันกันพลอย
บ่เคยเห็นบอลเฮ็ดเนาะ
ชวด ชวดลายกับที่มากับสิบ่จัก
ว่ามาแต่ไสวะเนาะ
มาแต่ใส่
ไปเฮ็ดว่าซั่นว่านะ
มันมันมันเป็นเคยเห็นแต่แบบนี้
อืม
เคยเห็นแต่ว่าขายในห้างซื้อ
อ่า
แมนแมนบ่มองม่านบ่ฮู้จักอะอยู่บ้านใด
อัน เออ บ่ฮู้ว่าการเฮ็ดนี่มันแบบใดซั่นนะ
ยากจำใดเนาะหรือว่าง่ายจำใดก็ยังบ่ฮู้ว่าซั่นซะ
โดย โดยโอ้อันนี้ครับ
คันอยากฮู้เด้อนี่เขาเฮือนนี่การทักพลอยเขาทักพลอยมื้อนี้
มี
โอ
น้ำน้ำนี่บ่ได้ทักบ่
้
อันนี้หั้นยังยังบ่ได้ทักนี่ไปเฮือนหลังนี่นี่เขาเพิ่นสิทักพลอยนี่มีดอกเขามีหัวปิดนะคะ
โอ้ไปหั่นน่ะเฮ็ดเพิ่นแบบประกอบเลยไปหั่นเนาะ
เออประกอบเสร็จเลยมันมีการมีหยังแล้วเรียบร้อย
เออประกอบเลยมี มีแต่ทักแล้วก็มีกอง
โอ้อัน
เพิ่นทักมื้อนี้
เฮือนเพิ่น
อันนี้จะไปทักว่าซั่นนี่
อันนี้ยังบ่ทัน
อันนี้หันยัง อันนี้ขั้นตอนคือการ
ยังบ่ได้ทักหากะตี
โอ้แต่แต่ว่ากระทักคือกันหากแต่ว่าเฮ็ด
อันนี้อันนี้
เออ
ขั้นตอนนี้ก่อน
อืมยังมาแล้ว
หากะตอนนี้ก่อน
อันนี้นั่นเป็นเป็นเป็นขั้นตอนเอาสิทธิ์
โอ้ก็มีหลายขั้นตอน
ขั้นตอนแรก
มันแม่นบ่
เออ
อันนี้
พึ่งแล้วเบิ่งเด้อ
มีขั้นตอนแรกเลย
โดย
โอ
พึ่งแล้วเบิ่งนี่
้
เออ
นี่เอาอันนี้เอ็นมันออกนี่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 
พึ่งแล้วเบิ่งนี่
โดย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 เอาสิเบิ่งนำกันพี่น้องเลยเพราะ
ใช่
เออเออก่อน
ว่าบาง
เอาเอาเอ็น
จะไปเป็นฮอด
คันถ้าออกแล้วแล้วมันก็เป็นแบบซี่
ก่อนก่อนสิ ก่อนสิเป็นก้าน
ไปเป็นไม้กวดนะ
นี่นี่
พลอยเนาะก่อนสิเป็น
อืมอืม
ป๊า
ไม้ก เนาะ
เพื่อสิได้อันหนึ่ง
อืม
โดย
เราต้องดึงดึงดึงเอา
อันนี้อัน การอันหนึ่งบ่การตัวนี้อันหนึ่งบ่นี่
กาบหนึ่งกาบหนึ่งนี่
เออ อันนั้น
กาบหนึ่งโอ้กาบหนึ่งได้ฉะนั้น
กาบหนึ่งได้ส่ำนี้
เอาเท่านั้น ได้แต่ตัวน้อยตัวใหญ่
มาแล้วเรา
อ๋อ
ให้เพิ่นถ่ายก็ให้เขาติ
สิสิเอาตัวนั้นเลยบ่สิเอาเอาแบบมามาทักๆเลยบ่
อันนี้หันขั้นแรกนี่คือตัวนี้หันเอ็นก้นเพิ่น
อืม
อ๋อ
เอ็นก้นเพิ่นอันนี้คือเอ็นสามตัวนี้
เอ็น
โอ
มันมีหลายขั้นต้อน มันมีสามอย่างสี่อย่าง
คะแนนมันมีเอ็นที่เลือกไว้แล้วเขาจะให้มีทักให้เบิ่งไหมอ่ะ
เอ็นเอ็นก้นนี่มันหมายมันหมายความว่าจั่งใด
โดย
มันอยู่ทั้งพื้นกะไม้ก้านพลอยเฮาเด้
ไม่หายังบ่ได้เลือก
โอ้สิเอาเอาเอาตัวตัวใส่ตะบิดว่าซั่นซะ
เออ ไทยตะบิดใส่ก่อนเด้
โอ้อันนี้ห้องเอ็นก้นมัน
โอ้ย ลุงใหญ่มาถามเพิ่นยังบ่รู้จักชื่อเพิ่นเลย
เลย
อ๋อ
โอ้ถามชื่อมันแหน่อ่า
อ๋อ
อ้ายชื่อหยังเด้เนาะนึกถาม
ชื่อชื่อเลาะชาวทองร้อน
ทองร้อนเนาะโอ
อ่าทองร้อน้
โดย
อ่านางจันทร์น่ะ
อันนั้นเออนั่นเป็นเมียเพิ่น
อ๋ออันนี้นั่น ผัวกับเมียเนาะ
พวกกับเมีย
โดย
โอ
พวกกับเมีย
โดย
โดยโดยโดยอ่ะขออนุญาตถามชื่อถามเสียงเพิ่นไปแล้วพี่น้องเนาะก็เฮาก็
้ โดยโดย โดยโดย อืมแต่
อยากรู้อยากทราบว่าซั่นซะ
อืมอืมเดี๋ยวหูเวียงอันนี้เนาะ
โดยอยากรู้เวียก
โดย
เออนี่แหละขั้นตอน
นี่เพราะว่า
โอ้ขัด
บ้านหลังแรกเลยเหตุการณ์พลอยนี่
โอ
โอ้นำบ้านนี่เจ้า
้
อืม
หลังแรกเลย
หลังแรกเลยแล้วก็ขั้นตอนแรกเลยเหตุการณ์พลอยเหตุแบบนี้แหละ
คือคือแบบว่าตีเนาะ
อืม
อันอันที่ว่านี่น่ะเฮาไปเลาะเลาะน้ำปลูกเมียน้ำนาบ่
ทับอย่างที่ละ
หวนชวนเขาแล้วไปเลยไปขอเพิ่นเพิ่นมีโครงการ
โอ้
ขอเพิ่นว่าชื่อเพิ่นบ่หรือว่าจังได
อืมแถวสวรรค์แถวหยังและแถวบักเซโหได้ไปเอา
ซื้อ แถวสวรรค์เหรอ
โน
มานี่
บ่ได้ใกล้อีกดิ
บ่ได้
บ่ได้ใกล้
บ่
ใกล้จะดีพี่น้องเอ้ย้
โอ ยถุงใหญ่
ไปเอามาเลยไปหาคอเขานี่ลำบากแท้
บ่แม่นว่าอยู่เอาในหมู่บ้านไหน
บ่บ่บ่
โอ
บางคนเขาเจ้าก็บ่ให้บางคนเขา
มี
้
เจ้าก็ใจดีเขาก็ว่าเอาโลดโลดบางคนเขาเจ้าก็ว่าอืมบ่ได้บ่ได้บางคนก็แล้วแต่เจ้าของโครงการนั่นนะ
โอ้โดยโดย
อัน เฮ็ดเฮาเฮาเฮ็ดอาชีพตัวนี้มาได้จักปีแล้วประมาณ
ลำบากขนาดโห
ก็หลายปีเฮ็ดแบบเลี้ยงอาชีพเฮาตลอดนะ
โอ้ตัวนี้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอาชีพ
โอ้เอิ่มอาชีพเสริมว่าซั่นซะนี่บ่
อาชีพเสริมหลังจากเฮา
เสริม
เฮ็ดให้
ดำนาแล้ว
ดำนา
โอ
เกี่ยวข้าว้แล้วเฮาก็มาเฮ็ดนี่
อืม
โอ้
พอได้เลี้ยงอาชีพเฮาไปวันๆ
แม่น
โดยโดย
เด้
โอ
โดยโดยโดยเพราะว่าเฮาก็บ่อยู่
้
เฮาก็บ่มี
ซื่อๆ
แม่น
อืมอืม
ทำบ้านเฮาก็บ่มี
มันก็บ่มีเศรษฐกิจมาเนาะเศรษฐกิจมันก็
เวียกมีงานเนาะ
โดย
แม่น
บ่ดีหั้นนะ
โดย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 
ก็ หลักๆนี่สูงข่อยว่าเวียกอันนี้ละดีที่สุดเลยลำบากก็อดเอา
น้ำน้ำบ้านเฮาเนาะ
เออในบ้านเฮานี่ได้
โอ
โดยโดยโดย้โดยโดย
หลักๆนี่มีแต่เวียกอืมเฮ็ดตีนตาลเฮ็ดการพลอยนี่แหละ
โดยเฮาเฮาเฮ็ดแล้วเฮาไปเลาะขายบ่หรือว่า
ไปส่งเพิ่น
บ่ไปส่ง
ไปไปส่งมีหม้องส่งเลย
มีมีหม่องส่งอีก
มีหมองส่งอีก
โอ
โอ้
นี่บ้านอยู่ข้างหน้านี่
ขายง่ายตัวนี่
้ไกลบ่
เจ้าเจ้าทึนอยู่ข้างหน้านี่บ่ไกลดอกบ้านดงนี่แหละบ้านดงใหญ่
โอ้
ขายง่ายขายง่ายพี่น้อง
บ้านใหญ่น่ะ
ขายง่ายแต่ว่าหันไปหากาบอันนี้แหละมันหายากเว้าเรื่อง
เอ้ย
โอ้มันหาจุดหลักคือหาไปหานี่แหละ
อืมไปหาอันนี้หลักๆนี่
คันมันยาก
อ่า
ลำบากนี่
คือหานี่แหละ
โอ้แต่ว่าขายขายง่ายอยู่เนาะ
ไปหาอันนี้ลำบากขนาด
ครับ
กับเฮ็ดได้ซะบ่ลำบากบ่เบิ่งคือเชิงสิลำบากแท้ตีตึบๆๆอยู่
ก็อืมคันมันมีแล้วอยู่ใกล้บ้านนะมันก็บ่ลำบากดอก
โอ
มันก็พอสู้ได้นะ
้ โดย
โดยโดยโดย
จังไดก็
แต่ว่าใช้เวลาจักนาทีเคยตั้งใจบ่ว่าอันทับสิได้อันนี้
บ่บ่เคยจักเทื่อนะบ่เคยกำหนด
บางมื้อเฮาก็ได้อยู่ดอกสามสิบกาบ
บ่เคยกำหนดแต่ละกาบ
สามสิบกาบ
อืม
แต่ว่าเป็นพลอยได้จ้ะ
เป็นพ่อยเฮายังบ่ได้ทักพอเฮาไว้ทักทีเดียว
โอ
อืม
ส้องร้อยสามร้อยเฮาจังทักที
แต่บ่ฮู้
เออ
เดียว
โอ้
เออ
เอาโอ้บ่ฮู้เรื่อง
มีแต่ทัก ถึงมือเวลาทักก็มีแต่ทักอย่างเดียว โอ
ต้อง
้
มันมาเลยมันเป็นลักษณะนี้
โดย
มาตีแล้วมันสิมันสิออกมาลักษณะนั้น
ตี ลักษณะนั้นนี่นี่เลย
อ๋อ บ่แม่นง่ายๆ
และ และได้หลายบ่จัง โอ ได้หลายว่าจังไปส่งเฒ่าแก่แบบว่าผู้รับซื้อนี่
ก็ บ่หลายดอก 20-30 ก้านนี่แหละ
บางทีก็ห้าสิบ
โอ้20 30ก้านหรือว่า50เนาะแล้วก็ไปเทื่อนึงว่าซั่นน่ะ
เออ
โอ
อันนี้ก็คือว่าอาชีพเสริมเนาะ
้
อืมอาชีพ
มันสร้างรายได้ให้ครอบครัวเรา
เออ
แม่นพอได้กินได้ใช้
พอได้ซื้อจ่าย
พอได้กินได้ใช้เราบ่
ลำบากก็ถือว่าทนได้นะบ่ไหวเลย
เออแบบว่าเราเฮ็ดนำครอบค้รัว
โอ
มันเลือกงานใดก็มันบ่ดีงานใดดีกว่านี้แล้ว
เรือนเรา โอ้
โอ้สำหรับบ้านเฮาเนาะ
สำหรับบ้านเฮาแหละ
โดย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 แม่น
หมู่บ้านนี้
คันว่าอยากได้ดีแฮงเลยก็มีแต่พากันพวกไปกรุงเทพพุ่นแหละ
แม
โอ่
หลังจากบ่เฮ็ดเวียกอันนี้แหละ
้
อันนั้น
คันว่า
โดยโดยโดย
ก็ก็คือว่าเราก็มันก็งานบ่แน่บ่นอนเราไปบ่นั้นก็ไปไปบุญน้องเพิ่น
เออ อา
แล้วเราเอาตัวนี้เป็นจุดหลักๆโอ้จุนเจือครอบครัวเราก็อยู่รอดอยู่
แบบนั้นแหละอ้ายแบบนั้นแหละ อืม อืม พอได้กินพอได้ใช้ย้อน
เพราะว่า หนึ่งมาเราก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนามีข้าวแล้วเนาะ
เจ้าเจ้า
โดยและหาเอาตัวนี้เป็นอาชีพเสริมแบบว่าจุนเจือครอบครัว
เสริม โดย
ก็อยู่รอด
บ่ได้ซื้อเป็ดแป้งนัวเนาะ
โดยโดยโดยอ่ะ
อืมพอได้ซื้อหั้นซื้อนี่
ทางเราก็ได้รู้ได้เห็นตัวนี้คือขั้นตอนแรก
ได้
โดย
ว่าซั่นจ้ะเอออ่าตอนต่อไปเราก็สิได้ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
อ้าวไปโลดเลาะไปเรื่อยได้ยินเสียง
เพราะว่า
อัน
ทุบปะป้งเข้าไปโลด
เขาหั้นนะมั้
โอ
เข้าไปสัมภาษณ์แล้ว
นสิเป็น
อันว่าค้อน
งานประกอบ
เฮ็ดเองบ่หรือว่าจั่งได้ซื้อเอาบ่นี่กะ
อันนี้อันข้อยบ่ได้เฮ็ดเองดอกหาซื้อเอา
อุปกรณ์นี่ โหต้องซื้อบ่นี่กะ
เออ
ซื้อหั่น
เพราะว่าเราเฮ็ดเองเราเฮ็ดบ่เป็นเราผู้หนึ่งเราเฮ็ด
ไผไผเฮ็ดขายเฮ็ดไผเฮ็ดเฮ็ด
คนนำบ้านเขานี่แหละ
บ่เป็นนั่นล่ะ
โอ้คนในบ้านนี่บ่
อืม
โอ้
สาวพันได้น่ะ
ปาเตอะ
ถ้าเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ชงบ่ได้รูปมันก็บ่ได้นะ
โอ
มันตีบ่แตก้ตีบ่ม่วนตีบ่ได้เอ็นขาด
โดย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 
โอ
โอ้ดี้บ่ได้ก็
ต้อง
ค้อนก็ได้
ถ้าว่า
บ่ได้
คนแบบคือจุข่อยนี่ตีบ่เป็นนี่ตีสิตีได้อยู่บ่
ค่ะ
ตีได้อยู่แต่ว่ามันหักสิ
ขาด
ย่านมันขาด
ได้งานออกมาหลายปานใดเท่านั้นแหละ
โอ้แต่ว่าได้น้อยได้จำได้เนาะ
กาบหนึ่งเออสิเหลือเท่าใดเอ็นมันได้ออกมาให้มันแตกเลย
โอ
โอ้
ต้องมันต้องมีการถนัดอีกนะ
้
อืมการถนัด
เนาะ
แม่น
เออการรู้รายละเอียดของมันอีก
ขั้น ขั้นตอนก็เป็น
แม่นแม่น
เอ
ละเอียดคือกันเนาะลุงใหญ่
อแบบว่าเราตีไปมั่วมันก็สิขาด
โดยโดยแม่นซั่นแหละ
ครับ
โดยอ่ะพี่น้องเนาะเราก็ได้เข้ามาเบิ่งตัวนี้คือขั้นตอนแรก
เออ ตอนแรกแล้วนี่
โดย
เดี๋ยวเราสิไปอีกขั้นตอนประกอบ
โอ้ไปแล้วก็ไปเลยก็มีขึ้นไปเลย
เนาะ โดย
มีไปเรื่อย
จนจนฮอดบอลบอลกองทุน
เออโดย
โดย
มันพุ่นแหละ
โดยโดย
ฮอดบอลสุดมันพุ่นแหละ
นะจังใดจังใดเราก็ขอขอมกขอบใจทางครอบครัวนี้เนาะ
โดยอะ
เจ้าเจ้า
โดยก็คือว่าเพิ่นให้ความร่วมมือ
โดยเดี๋ยวเรา
อืม
เฮาก็เพื่อว่าเฮาถ่ายไปก็เพื่อว่าให้รุ่นลูกรุ่นหลาน
ถ่ายคลิปเนาะ
อา
เฮารู้จักนำเพราะว่าที่มาของพลอยนี่ก็เพื่อสิได้มันก็ลำบากแค่
แล้วก็
อืม
ใดเนาะ
หลายขั้นตอนเนาะแล้วก็สิ
ๆส่งไกล
นี่แหละ
สิมีอบมีตากบ่นี่
ได้
ตีหลัง
ส่ง
มี
จากตีแล้ว
เวียดนามโน่น
อบอย่างเดียวอบให้มันแดง อบให้มันเป็นสีดำดำคือจังเอา
วิธีอบเอ๊ะฉันลุงใหญ่บ้านนี่
พักแหละเด้ อบใส่ถุงยางได้เลยแบบนั้นเลย
โอ้ขั้นตอนอบกับใส่
นี่
ห่อไว้
ยาง
เออๆเอามาเปิดแล้วเบิ่งหน่อยเฮ้ย
บ่ให้มันแห้ง
เอามาเปิดแล้วเบิ่งหน่อยว่าขั้นตอน
หรือว่าเขาตากให้มันแห้งนะมาอบบ่หรือว่าจังได
บ่เฮาทุบแล้วนี่เฮาสั่นขี้มันออกแล้วเฮาก็อบเลย
โอ้ขออนุญาตไปเบิ่งเด้อ
เออมาลงรอตัดสบายอันนี้สิเปิดเลยนะ
เด้อ
พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาก็
นี่ นี่ขั้นตอนเพิ่นอบเนาะน้องใหญ่
ตอนอบอื
อ่า
มอบไว้แบบนี้แล้วมันก็สิแดงเนาะ
สีแดง
แดงเลยเปลี่ยนสีเลย
โอ้จะทับได้จากมือเลยเมื่อวานนี่ว่าเช้านี่
เมื่อวันก่อนเมื่อวันก่อนพูดนี่ค่ะสามสิบกาบมือนะ
โอ้สามสิบกาบได้ชำนี่
โดย
ขึ้นขึ้นหน่อยแท้
น้อย
มันเป็นมัดละกาบมัดละกาบได้น่ะ
โอ้มานากาบ
มันละกาบบ่อ๋อ
อ๋อคำว่าทับได้บ่ชำนี่ลุงใหญ่
แต่ เฮาก็ขออนุญาตถามอีกว่า ที่เป็นพลอยอันหนึ่งนี่มันจักมัดนี่
อืม
อ่าบอกบอกแล้วเลย
อี ไอ้โดนมันสามนี่กด้
โอ เป็นพลอยเป็นบ่นี่นะ
ทั้งลุ่ม
ทางลุ่มบ่
อันนี้แล้วเฮาก็ตัวนี้ค่ะเฮาก็บ่ได้ใส่ลายนี่ค่ะเฮาก็ดึงมาใส่ซ้ำนี้
โอ้ตัวนี้นะมันสิเป็นทางนอก
โดย
โอ้ต้องเลือกอีกเด้บ่สิพ้องถ้าเฮานี่
เลือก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 ออกจากกันอีก
โอ
โอ้ต้องเลือก้ออกอีกแต่ว่าตัวใดอยู่ทางในตัวใดอยู่ทางนอก
โดย
มันเป็นไส้สี่มันมีสี่ไส้ตัวสั้นตัวยาว
อืม
มีสี่แบบ
โอ้มีสีใช่ผู้
โดย
สีแบบเนาะ
อืมยาวสุดเลยก็คือเอ็นสุดท้ายเอ็นพวกมันเสียงามแหละ
โอ
โด
้ เอ็ดตกแต่งบ่ใช่เอ็ดที่สี่เนาะ
เอ็นตกแต่งว่าง่ายๆนะ
แมนแมนแมน
โดยโดย
โอ้อาๆๆๆ
เอ็นตัวยาวสุดอ่ะ
อ่าเอาไว้ขอมกขอบใจละลายๆโอ้ขั้นตอนเพิ่นเฮ็ดเนาะนี่ขั้นตอนอบเพิ่น
ขอขอมกขอบใจหลายๆ โดย กลัวสิได้
หลังจากอบแล้วก็มาตากแดดบ่
บ่บ่ได้ได้เลยก็คือว่าการคัดแยกเอ็นเลยตัวสั้นเอาไว้ตัวสั้นตัวยาวเอาไว้ตัวยาว
โอ้ขั้นโอ้ขั้นตอนนั้นแยกเลยเนาะ
สิได้เป็นพลอยมาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นง่ายๆ
หลายสิ่งหลายอย่างคันสิให้ฮู้ตอนนี้หั่นก็คือจังเว้าหั้นแหละมันหลายขั้นตอน
เนาะ โอ้ยหลายสิ่งหลายอย่าง โดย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 
โอ้ โอเคโอเค
อา
ก่อนจะมาเป็นพลอยได้กันหนึ่งอะ
โดยอาทางเราก็ขอขอบมกขอบใจเพิ่น
อันนี้คือคอยเฮ็ดนี่แรกๆเลยนี่
โดย
เนาะเพราะว่าเราก็สิมีอันขึ้นไป ขั้นตอนต่อไป
มีอีกคนเห็ดอีกมีอีก
ประกอบ
โดย
คนที่เว้าให้เจ้าฟังมีอีกหลาย
โอ
เลยอันนี้ก็
คน
้โดยโดย
เรารู้แล้วว่าขั้นตอนแรก
ขั้นตอน
เออ
คือแบบนี้
แรก โดย
อ้าว
บางทีจะไปอาจจะเจอคนทักอะไรก็มี
ทีนี้เฮือนลังนี่เพิ่น
โดย
โอ้เราจะไปพ้อตอนทัก
ทักอยู่นี่ไปโลด
ทางไหน
เออพอตอนทัก
พี่น้องเอ้ย
สาวทักสาวทักพลอยนี่เฮือนลังนี่
มีอยู่แล้ว ไปให้มันฮอดไปให้มันชุดเด้อ
โดยโดยโดย
นี่สุดเฮือน
โดย
ไปให้มันชุดบ้านนี่
เฮานี่เฮือนลังนี่นี่นี่
โอ
ในกระหันเขาทัก
้
เข้าบัดดงใหญ่พูนแหละ เห็นรถบอลเขาทัก
จะเลี้ยวบังโลด
เขาคัดแง่งอย่างดีเอ็นแต่ละกองแต่ละกองเอ็นตัว้จะเอามาใส่แบบนี้ใส่ระดับนี้ระดับนี้ระดับเอ็นปกให้มันงามแหละ
โอ โดยโดยโดย
เขาสิมีให้เบิ่งดอกเพราะเขาทัก
เพราะว่าเราเราเข้ามานี่ก็เข้ามาบ้านนี่ก็คือว่ามีบ้านหลังเดียวนี้
เออหลังเรียนนี่เริ่มเห็นแรกๆนะ
โดยต่อไปแล้วก็เราก็สิตามขั้นตอนขึ้นไปอีก
อ่า
นะพี่น้องเนาะเราก็มาฮอดนี่เราก็ติดตามอีกพี่น้องเราสิไป
โดย
เออเออ
อีก หม่องเพิ่นประกอบ
โดย
ยังยังอีกหลาย
อันนี้แค่ขั้นตอนแรกอ่ามาฮอดนี่ก็ขอมกขอบใจทั้งเพิ่นที่ให้เราสัมภาษณ์เนาะ
โดยโดย
โดยและ
ก็ขอให้ครอบครัวเพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้โชคให้หมานเนาะให้ร่ำให้
สาธุ สาธุ
โดยโดย
รวย
เออ
โดยค้าขายดีนะ
พี่น้องอ่ะอยู่เย็นเป็นสุขอ่ะพ่อขายค้าขายก็ให้ค้าขายดี ให้มีงานตลอดไปเนาะอ่ะ
โดย
เจ้าเจ้า
ขอขอบมกขอบใจหลายๆอ่ะสบาย
เจ้าเจ้า
สบายด
ดี
สบายดี
สบายดีสบายีดี
สบายดีสบาย
สบายดี
ได้มา ขั้นตอนแรกก็คือทับเนาะ
โดยแต่ว่าเพิ่นแนะนำมาว่า
ว่าสิพ้อง เพิ่นแนะนำว่าอันนี้คือขั้นตอนสุดท้าย
โดย
เฮาก็ได้เข้ามาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเฮาขออนุญาตเรียบร้อยแล้วเนาะแต่หน้าบ้านเพิ่นขออนุญาตเข้ามาแล้วเพิ่นก็ว่าเออเข้ามาได้เฮาก็มาตั้งกล้องอยู่หน้าบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพื่อเฮาสิย่างเข้าไปแล้วก็ขออนุญาตให้เพิ่นเฮ็ดก่อนเท่านั้นเนาะ
โดย โดย
เพิ่นกำลังเฮ็ดกันอ่ะเฮาเข้าไปเบิ่งนํกันพี่น้องเนาะ
อืมปัจจุบันนี้ก็อยู่บ้านหนองหงคือเก่าเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าอาชีพที่ว่าหลังจากได้ให้และหน้าเพิ่นก็อ่าเฮ็ดแบบว่าทับอาชีพเสริมคือว่าทับพลอยเนาะ
อาชีพเสริม โดยอ่านี่ก็คือเอ่อชนบทเนาะเนาะมีการเลี้ยงหมูโอ้ลูกหมูงามเด้อว่าซั่นเนาะ
เจ้าจะไปใกล้เด้
พบบ่
ผู้แม่มัน เดียวเบิ่งอยู่น่ะ
โอ้นี่มีหมูพี่น้องเอ้ย
ไปๆลงใหญ่ไปสัมภาษณ์เบิ่งก่อน
โดยโดยโดยอ่ะ
อ่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่
เอาไปเบิ่งกันพี่น้อง
เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ปัจจุบันนี้เนาะ
โดยเอามาฮอดเป็นเป็นที่เรียบร้อยเนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีเบิ่งทุกคน
สบายดี เบิดสุขุสุคนเนาะ
โดยสบายดีน้องน้อย
อ่าชื่อเสียงยังนามจังไดเด้ถามกันเนาะตกันนะ
เนาะ ขออนุญาตตอนสุดท้ายเนาะโดยเพราะว่าขั้นตอนแรกเราก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์ทางอีกครอบครัวหนึ่งโดยเพิ่นก็ว่านี่นี่นั่นคือขั้นตอนแรกก็คือทับบ่ว่าสิพ้อง
โดย ครับ
แม่นแม่น
เนาะทับเนาะขั้นตอนแรกก็คือทับ
ขั้นตอนที่สองคือแบบว่าขูดบ่หรือว่าเลือก
แบบเฮาขูดเอาขูดแล้วก็เฮาก็จังได้มาทักเด้
อ๋อ
ขูดให้มันละเอียดละเอียดก่อนแล้วก็
เลือกก่อนบ่จังมาขูด
แม่น
โอ้ขั้นตอนเลือกว่ามันมีจักขั้นตอนสี่เด้เนาะ
เลือกมันมีสามสี่ไส้เด้
โอ้สี่ไส้
โอ้เป็นมันเป็นเป็นเป็นไส้อีกเฮาเฮาฮู้เฮาฮู้ได้จังใด
ถามชื่อเพิ่นก็ลุงใหญ่
เอาตัวสั่นเฮาก็เอาเป็นนั่น
แน่นี่อันนี้คือเป็นรอบสามแบบสินี่
นั่นเด้ตัวสั่นมัน
โอ้
อันนี้คือสั่นสุดนี่รอบแรกนี่สั่น
โอ้รอบ
โดยโดย
รอบแรกนี่สั่น
รอบแรกเนาะนี่
โดย
นี่รอบแรกนี่
โดยโอ้เฮากะ
รอบรอบสองไงฮะ
อันนี้มารอบสองแบบนี้
โอ้รอบสามตัวชิยาวกว่า
โดย อ่ะ
โดยรอบมันจะ
ยาวยาวขึ้นไปเรื่อยๆเด้
โอ
ลื่นขึ้นไปประมาณสองข้อมือ
โดย
เอาจังเอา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 จังซี่ว่าสิพ้องเนาะ
แล้วก็ มานี่หัน เป็นอันเนี้ย
เฮาเข้ามาเฮาก็ถามงานเลยเฮาขออนุญาตบัตรคำเนาะขออนุญาตถามชื่อถามเสียงแน่
โดยโดย ได้บ่เนาะ
โดย
โอ้กระเทือเพิ่นอยากจักได้จ้ะ
เนาะ
อ่า
บอกได้บ่
ชื่อหยังเด้
บอก
เอาใส่ซื่อซื่อซื่อลูกไปไปรถ
โดยโดยโดย
เออแม่นกแม่นก
แม่หยัง แม่นกเนาะ
แม่นก
แม่
เออ
อ๋อ น้องน้อยได้ลูก
ชื่อหยังลูก
นี่
ลินดี้
น้องลิลลี่โอ้น้องลิลลี่นี่เฮ็ดเป็นเนาะ
โด ย โอ้
เฮียนเห็ดอะนะเฮียนเห็ด
เคยเห็นแต่
โดยอ่าขออนุญาตทางนั้น้เนาะขออนุญาตทางนั้นแน่
โอ อืมผู้สาวเพิ่นชื่อหยังเด้
สื่อลุง
อ๋อสาวลุงพี่น้องเอ้ย
เออสาวลุงเนาะ ป้าเฮ็ดมากันจักปีแล้วนี่
เห็ดมาโดนแล้วเป็นสี่ปีแล้ว
โอ้ โดยโดย
โดยอืม
คือมืด
เฮ็ดมาได้สี่ปีเนาะแต่ในมือก็เฮ็ดแบบซี่เลยเนาะ
แม่นแบบมันเป็นอาชีพเฮาเลยเด้
ประจำวัน
โอ
ตื่นเช้ามาก็ต้องเฮ็ด
้ หลังจากแบบว่าแล้วข้าวแล้วน้ำก็จังพากันเฮ็ดบ่หรือว่าจังใด
แล้วข้าวแล้วน้ำแบบนี้
อืมโอ้ยันว่ายันว่าบ่ได้บ่ได้เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำเลยแล้วว่าเฮ็ดอันนี้เป็นอาชีพ
ก็เฮ็ดคือกันได้
เฮ็ดคือกันเนาะ
เขา เขาสิขออนุญาตมาเบิ่งทางนี้มันใกล้เลยเนาะบ่ก็เพราะว่าเฮาสิฮู้พลอยเนาะเป็นพลอยเป็นพลอยห้อยเมียนน่ะนะแต่ว่าคนยุคนี้ก็
โดย โอ้ยก็มาใกล้กระเป๋าเงินเพิ่นแท้เด้
แค่ว่าพลอยแต่ว่าที่มานี่คือสิบ่ฮู้
อืมโดยขั้นตอนประเทศก็คือสิประมาณนี้แหละเนี่ย
เนาะ โดยขั้นตอนกาสิบ่ฮู้อะนะเฮาก็สิได้เข้ามาถ่ายทำทางหม่องเพิ่นผลิตเลย
โดย อืมนี่
นะ อันนี้เพิ่นไล่เป็นไส้ๆบ่นี่เนี่ย
จะว่าทัก
ตัวนี้น่ะคืองามแท้ตัวนี้นะ
โดย อันนั้นยาวสุดรอบปก
งานสุดนะฮะรอบ
รอบ
อันนั้นค่ะ
สุดท้ายเด้
รอบสุดท้าย รอบสี่นะ
รอบสุดท้ายรอบสี่
เออรอบสี่
รอบสี่แล้วเนี่ย
รอบสี่ตัวนี้ตัวยาวนี่เพิ่นสิเอารอบหกเนาะแบบแต่งสวยงาม
แต่งให้มันงามแม่น
โอ
เออ้
ขั้นตอนเฮ็ด
แบบคนเฮานี่แหละเนาะ
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดคือสิง่ายให้ลงไง
แต่งหน้าให้งาม เนาะ
ถามว่าง่ายบอกว่าเห็ดเอาเบิ่งนี่ยาก
เฮ้
ข่อยเฮียนเห็ดยังเป็นถิดเถอะ
โอ้เป็นทิศผู้
จังเป็นน่ะ
โอ้อันเจ้าไปเฮียนนี่ไปเฮียนน้ำใสเนี่ย
โดยโดย
ก็เฮียนนำคนเนี่ย
เอาน้ำผู้เป็นเนี่ยเนาะ
ผู้เป็นก่อน
เออผู้เป็นก่อนนั่นแหละ
โอ
เฮาก็ขออันถามเพิ่นว่า
้
ยันว่าจะว่าจ้างบ่ได้จ้างเนาะ
เฮ็ดได้ได้ บ่บ่ได้จ้าง
เนาะ
อื มแบบว่างานตัวนี้ก็คือว่าแบ่งปันกันนะเนาะในหมู่บ้านเฮานี่เนาะแบบว่าอันนั่นเป็นกับสอนผู้นี้
แม่น
เออแบบสอนกันไป้เลยนะแบบถ่ายทอด
โอ อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งมานั่งนี่เจะเฮ็ดนี่
โดย
โอ้คือว่าใส่ตัว
ขั้นตอนที่หนึ่งนี่สิเลือกเอาแต่
นี่
ใส่ลาย
เพชรสั้น
ใส่ลายรอบแรก
โอ้นี่รอบสองนี่เนาะน้องลิลลี่เฮียนอยู่ปอหยังลูกหึ
ออกแหละ
ออกแล้ว
ออกแล้ว เอ้ยคือออกไวแท้เนาะ
โอ้ยเงินเฮียน
บ่มี
โอ้ยเรียนต่ออยากเรียนอยู่บ่ล่ะอยากเรียนอยู่บ่
อยากเขียนได้ไหม
เออคำแม่นว่าเรียนอยู่ปอหยังเด้อ
มสอง
เจ้าออกปอหยัง
มสอง
โอ้หลังจากอ่าเรียนอยู่มหนึ่งแล้วน้องก็ออก
สิขึ้นมหนึ่งออกปห้า
เดี๋ยวใด
นี่ขั้นตอนที่สองของเพิ่น
เดี๋ยวใด ขั้นตอนที่สองหรือว่าขั้นตอนสุดท้ายรวม
ถือว่าหากเฮียนมานี่บ่น้องนี่นี่นี่เนี่ย
ลายมือแล้ว
หลายมื้อแล้วบ่
ๆโอ้
ว่าเป็นแน่เนาะ
สี่ห้ามือแล้วเออ
แบบว่าน้อง
รับเป็นแน่เนาะ
เป็นแน่เลย เป็นแล้ว
น้องลิลลี่นี่เฮียนกำลังเฮียนใหม่แม่นบ่
อ๋อ
โล
เออโอ้เฮียนใหม่ยังได้ส่ำนี้บ่พ้อง
ดีดีเนาะ โดยงามอยู่เลย
บาง
ขั้นตอนที่สองอันนี้
บางคนก็สิฮู้แต่ว่าเป็นพลอยหาบ่ฮู้ที่มาของพลอยจังซั่นอันนี้เอาออกเอาเอามาจากกาบตาลเนาะ
แม่ กราบตา
เออมาเลยเพราะว่า
เอามาแล้วก็มาแช่น้ำใส่คุ้มใส่คุ้มแล้วก็เปิดน้ำใส่
โอ
โดย
จนมัน้เน่าที่จังทับได้
อืม
ต้องแช่อีกบ่ซะ
ใช่
แช่
ป้าต้องใหญ่
ไปคอเข้ามาแล้วก็เอามาแช่น้ำ
ถือว่าเรายังบ่ได้ถามละเอียดปานใดเด้ขั้นตอนนี้ ก็มีหลายขั้นตอนอยู่เด้เนาะ
เออ โดย
ป้าอันว่าทางเจ้า
เอามาก็ต้องแช่ไว้ให้มันแบบว่ามันอิ่มน้ำหั่นเด้
โดยโดยโดย
โอ
ถ้าถ้ามันบ่อิ่มน้ำมันเหี่ยวมันก็ทุบบ่ได้มันก็
้
โอ้
ขาด
ทับไปก็ขาด
ค้อนก็ต้องค้อนบักไงได้มาถูกใส่เคียงนี่ค้อน
เอาอันเคียงนี่บ่อันห้องอันทับนะ
แม่นแม่น
โดย
ป้า
ได้ค้อนกะ
แม่นเออ้
โอ โคตรถูก
ยิบไอลาเบอรี่
โอ
นั่นเด้น่ะ
้
โอ้นี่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 มาพง
อ่าก็เอาไปคือรวมทั้งบัดนี้
บ่ตอนนั้น
ชื่อบ่นี่
ซื้อได้
ต้องซื้อเอาอันละซาวค่ะ
อ่าเด้อเนาะนี่คือขั้นตอนทับคือว่าแล้ว
เนาะกลัวสิได้ มาแบบนี้
เพื่อจะได้มาแบบสีกับบ่ง่าย
อืม
เนาะ
ตัวนี้แบบพิเศษในยาวตัวนี้แต่งหน้าพี่น้องเนาะตัวนี้
ยาวต้องเห็นงามๆ
เออแต่งหน้ามันงามนะ
ปกมันจะงาม
แม้อันชุดเจ้าไปเอามานี่ก็อันก้านตาลนี่ไปเอามาแต่ไสไป
ไป
ไป
ซื้อคือกัน
ที่
ซื้ออยู่แถวใต้ก็ไปได้แถวปากเซ่ผู้ฮอดปากเซ่ผู้ก็ไป
โอ้ยขี่รถยังไป
ไม่ได้อยู่ใกล้นะ
ขี่รถยังไปรถไถ
เมารถใหญ่เข้าไป
รถนี่แหละรถฮุนไดค่ะ
รถใดนี่เนาะ
เออเมารถไป
ว้า
แม่
ไปได้จักมือจังสิมานี่มือหนึง
ไป
สองมือ
ส่งมือบางทีก็คันถาไปพ่อแน่ก็มือหนึ่ง
เจ้าเคยไปบ่เจ้าก็ผู้หญิงก็ไปบ่
ไปชื่อขอยก็ไปเอาเองคือบ่มีผัว
เอาแบบนี้น่ะ
อ๋อ
บ่มีผัวต้องไปเอาเอง
โอ
โสดเป็นผู้สาวโสดบ่
้ย สาวเฉิดเพิ่นยัง
โสด โสดลูกติด
โอ
อ้าวมันก็บ่เป็นแม่ห้างบ่
้
ในห้าง
ไม่ห้างอืมโอ้
โอ
เป็นผู้หญิงที่ก็ไปเอาคือกัน
้ย
โอ้ย
วิธีเอาแบบไดฉบับนี่สิขึ้นเลยบ่
บ่ใส่เอาควรใส่ไม้เด้
โอ
อื้ มอันอันขออนุญาต
จิ้มมาเลย
ขออนุญาตถามเจ้าอันเป็นแม่ห้างลูกติดใช้ลูกเจ้า
ลูกข่อยไปโรงเรียน
อ๋อผู้ชายบ่
ยิ่งเบิดสอง
โอ้เลยแม่ห้างลูกสองตัวสั่นนี่เนาะ
เลย
อื
สอง
มถือว่าแม่ห้างนี่
เอ้าคือตอกไม้ใส่ชั้นน่ะมัน
แม่ห้างมีอาชีพ
อันนี้นี่ เวลาเอาเสือกมันใส่นี่ตอกไว้ให้มันอยู่อย่ามัน
เอาล็อก ล็อกไว้
โอ้ดึงดึงเสือกไว้บ่
หลุดเด้หลอกมันไว้ หลอกมันไว้ถ้าบอกห้ามบ่ตอกมันก็หลุดออกนี่
โอ
อันนี้คือแล้วเลยนี่
้
เออแล้วบ่เดี๋ยวนี้
แล้ว
โอ้ แล้วคือสิประมาณนี้เนาะ
งามเลยพี่น้องเอ้ย
งามคือคนเฮ็ดเป็นไงเอ้ย
โดย
เลยแล้วก็เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ คือฮุบจั่งซั้นโอ้
ก็มัดไว้
มัดไว้
ถือว่าแล้ว อันพลอยการนี้เนาะ
แล้ว
และจักอันได้ไปชงเทื่อหนึ่งนี่
ก็แล้วแต่เฮา
ร้อยได้บางทีก็สี่ห้าสิบบางทีก็ร้อย
บอก อืม
โอ
อื้
เฮาก็ขายแบบว่าง่ายๆว่าเห็ดเห็ดพอได้กินหนนาว่าสิซะ
ม โดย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 
โอ
คืออาชีพของเฮาว่าสิ
้
โดย
สิไปได้หลายก็บ่พอได้หลายดอกพอได้กิน
โดยโดยโดย
อันนี้อันนี้คือแล้วแล้ว
แบบอาชีพเสริมว่าซั่นซะเนาะ
โอ้
แม่
แม่น
หลังจากเฮ็ดนาแล้วเราก็สิมาเฮ็ดตัวนี้
เรียบร้อย หลังจากเห็นหน้าแล้วเราก็
แม่นก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆ
แม่นแม่น
โดย แม่นแม่นครัว
ตัวอยู่ซื่อๆพี่น้องเลย
เฮามันบ่มันคือบ้านเฮาบ่มีพวกโรงงานพวกอิหยังเนาะ
โดย
โดย
เขาก็เฮ็ดแบบซี่ยามนี่ก็
โอ้
ถ้าสิไปหารับจ้างมันก็บ่มียามนี่
คือว่าหมู่บ้านนี่มีอยากชวนหลายก็อยากเฮ็ดพลอยซี้เนาะ
แม่
หลักๆที่ว่าขาย
เห็ดพลอยราคานี่ขึ้นไปเห็ดพลอยเด้
อืม
หลังจากเฮ็ดพลอยนี่มีหยังแหน่ที่ในหมู่บ้านที่เขาเฮ็ดกัน
ปลูกมัน
โอ้ปลูกมันสำปะหลังเฮานี่เนาะแต่ทางเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดบ่
เห็ดคือกัน
มันหั่นไหนอ๋อก็ได้หลายตัวลุงใหญ่
หลายอาชีพเนาะ
โอ้ขยันเนาะ
เฮ็ดพอได้กินหั้นแหละ
โอ้เฮ็ดไว้ดีศาสตร์ที่นี่แล้วอันหนึ่งเลยเนาะ
โอ้ย
ไว
มือหนึ่งได้จักอันนี่คือว่าเฮ็ดไวแท้ลุง
มื้อหนึ่งก็ประมาณห้าหกสิบ
โอ้ห้าหกสิบ
ห้าหกสิบอันนี่นะ
อืม
ว้า
แต่ละคนบ่
แม่นแม่น
ก็เป็นน้ำคน คนซ่าคนไว
แต่ละคน
แต่ละคนนั่นแหละ
ว้
ได้
แต่เจ้าสำหรับ
า
หกเจ็ดสิบก็มี
หา
โอ้ยแต่ละคน
สำหรับเจ้าไว้ไว้ชุดบ่หันหกสิบนี่
บ่บางคนเป็นร้อยก็มีนะมีบางคนเป็นร้อยก็มี
โอ้เนาะเลิกเลย
อยู่บ่ธรรมดาพี่น้องเลย
อืม
โอ้กลัวสิได้มา
โอ้สมมุติ
บ่แม่นง่ายเนาะ
โหแล้วขั้นตอนนี้ก็มัดไว้บ่นางน่ะอันนี้ขั้นตอนที่สองบ่เจ้าใช้เมื่อกี้นี่
ตอนสาม
ขั้นตอนสามแล้ว
โอ้บัดนี้ขั้นตอนที่สี่สุดท้ายบ่
ขั้นขั้นตอนที่สี่หรือว่าน้องน้องที่ส่งมาพี่บ่หรือว่าน้องเฮ็ดเองเลย
เฮ็ดเองเบิด
เฮ็ดเองเลย
ถือว่า
ต้องให้เป็นเบิดทุกอย่าง
ถือว่าน้องเฮ็ดเป็นบ่แล้วเนาะ
โอ้แบบว่าการแต่งหน้าก็ให้น้องเฮ็ดเองเลย
แม่น
โอ
คัน้สิไปมาพี่แหละครับสิบ่เป็นจักเทื่อเด้
โอ
ต้องแบบมาให้เฮ็ดเองเลยเนาะ
้ โดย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 แบบว่าจบเรียบร้อยทางน้องเพิ่นก็อืมเฮ็ดแล้วก็ประมาณนั้นนะพี่น้อง
เอออ่าเว้ย
โดยโอ้
โอ้ เนาะ
โดย
คือว่านั่งอยู่เฮ็ดอยู่ห่มอยู่เงาก็ดีอยู่เนาะ
โดยแบบว่าอยู่นำครอบนำครัวเฮาเองว่าซั่นซะ
แม่
โดย
โดยแบบว่าทางบ้านเฮาก็
ถ้าเมื่อยก็พักผ่อน
โดย
บ่เมื่อยก็มาเฮ็ดอีกเนาะ
มี จากงาน
แม่ เที่ยงแล้วกินข้าวพักผ่อน
อันนี้ก็ คือ คือว่านั่งเฮ็ดนำกันนี่คือว่าครอบครัวเดียวกันบ่หรือว่ามา
เป็นเอื้อน้องกัน
เป็นไงเนาะ
เออ เป็นเอื้อยน้องนะมาเฮ็ดนำกัน
อันนี้ก็หลาน
สมมุติว่าขายได้แบบใดซะสิปันกันบ่
ก็บ่ได้ปันเห็ดไผเห็ดมัน
แล้วเฮ็ดไผเฮ็ดมันเด้
เอามาเฮ็ดนำกันซื่อ
ก็คือไปเอาน้ำกันมาแหละมาปันกันเลยสิ
เออ
โอ
คนละสองร้อย้สามร้อยกาบสินะ
โอ้โดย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 โอ้เป็นเฮ็ดไผเฮ็ดมันทางนี้ก็ทางนั่นก็บ่บ่มีลูกมีผัวคือกันวะ
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เหนื่อย
แต่ว่าอาชีพเพิ่นก็ดีแท้เนาะ
เหนื่อย
เฮ็ดแบบแบบแบบเออ
พอได้เลี้ยงลูก
แบบอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮาเองก็พอได้แก้ไขว่าซั่นซะ
บ่ได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวเนาะ
เนาะ เออแบบว่าเฮาก็บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำเฮาก็มีอาชีพตัวนี้แบบว่า แต่ละปีนี่ได้เฮ็ดคู่ปีบ่หรือว่า
เฮ็ดตลอด
โอ้เฮ็ดตลอด
ก็คือเบิดแล้วก็ไปเอาสิ
โอ้
แบบยามดำนาก็ดำนาดำนาแล้วแล้วก็เฮ็ดต่อ
เบิดแล้วก็ไปเอา
โดยโดยเพราะว่าอัน้พวกกกตาลนี่มันก็สิแตกขึ้นแต่ละปีเนาะ
โอ เออ
อืมเราก็บ่ได้ไปบ้านเดียวเด้ไปเรื่อยๆ
เอาไปเอาลายบอน
บ่ได้ปลูกบ่หมู่บ้านนี้บ่ได้ปลูกต้นตาลบ่
อ๋อ
มีเป็นบางเจ้ากับปลูกคือกัน
ก็มีคือกันเป็นบางเจ้า
อย่าว่าว่าจาดไว้นะจาดไว้มันใหญ่
อ๋อ ก็มีบ้างเลยเนาะ
เห็นบ่
ก็มี
โอ
เขางูเขามาแล้วได้ไหมนะ
้
ก็คือว่ามันก็
กระปุกอะเพื่อสิได้ก็หลายปีหลายสิบปีกะกาบนี่
คือมันนานใหญ่เนาะ อ่าอ่าแม่นแม่นมันนานใหญ่เด้
เพื่อสิได้ใหญ่ เป็นเช้าปีจังได้แกะเทื่อหนึ่งว่า
แม่นแม่น
โดยมันบ่ใหญ่ง่ายๆเด้
สินี่ มันบ่ใหญ่ง่ายตั้งแต่
เออ
ว่าวอะตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นน่ะปลูกไว้ให้
โอ
อืม้ โดยโดยโดยก็เป็นอาชีพอีกหมู่บ้านหนึ่ง
โดย
โดยที่เราผ่านเข้ามาพี่น้องเลยเนาะก็เห็นครอบครัวหนึ่งเพิ่นก็เป็นขั้นตอนแรกว่าซั่นจ้ะก็คือการทุบ
ทุบเนาะทุบตี
เราก็ได้ถ่ายทำให้เบิ่งแล้ว
โดย
การเพิ่นทุบกลัวจะได้มาเป็นพลอยเนาะการทุบแล้วเพิ่นก็คัดแยกแบบนี้เป็นไส้เป็นไส้เนาะตัวนี้ก็คือว่าไส้ทางในมัน อันนี้ก็ไส้เลข
ใส่เลข ใส่หนึ่งไม่ใช่เนาะ
โดยอันนี้ก็คือการใส่ตกแต่งเพิ่นตัวตัวตัวนี้สิเฮ็ดพิเศษแน่ตัวนี้เนาะ
พิเศษงาม
มันงามเนาะ
งาม แบบว่าตัวนี้นั่น
เฮาเลือกเด้ มันสิมีมันสิมีสันๆอยู่ทางในเฮาก็สั่นออกดึงออก ดึงออกบ่ให้มีตัวสั่นคือบ่สิให้มันออกมาเป็นแบบนี้
อ๋อ โดยโดยโดยตัวสั่นน่ะสิเอามาเฮ็ดแบบหนึงอีก
แม่น
อ๋อเป็นแบบนี้พี่น้องเนาะคือสิได้มาก็บ่ง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ง่าย
โดยโดยโดยหาแต่ว่าทางเพิ่นก็บุกบืนขยันหมั่นเพียร
ชำนาญแล้วว่าสิซะเฮาเคยแหละ
โดย โดยโดยโดย
ก็คือว่าบ่ยากปานใด
โอ
โดย
้
มันก็เป็นงาน
แต่แรกก็ยากเลยเนาะ
ยาก
เป็นงานดูแลครอบครัวเฮาก็คือว่าพอได้ใช้ได้จ่ายเนาะบ่ได้ไปหาเงินหาคำบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำก็คือว่าเพิ่นเฮ็ดมาแต่ใดแต่ใดแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็เห็นแต่นำห้านค้าเห็นเพิ่นห้อยเพิ่นแขนอยู่
ว่าเพิ่นเอามาแต่ไสเด้เฮ็ดมาแต่ไสเนาะ
เพิ่นเออเฮ็ดมาแต่ไสหรือว่ามีโรงจักรโรงงานเพิ่นเฮ็ดบ่ว่าซั่น
โดย
เนาะบัดมาแล้วก็คือว่ามือคนเฮานี่แหละเฮ็ดเอา
มือเฮาบ่มีโรงงานดอก
เอ
มือเฮานี่แหละถูกเอา
อ <laughs> มือคนเฮาเฮ็ดเอาพี่น้องเอ้ยเฮาเห็นแต่น้ำห้านค่าหอยอยู่ก็คือว่าหลายเนาะเฮาก็คิดว่าสิเป็นอันแบบว่าโรงจักรโรงงานเพิ่นเฮ็ดเอา
เอามาได้ไหมตรงเสา
นี่นี่เฮาก็ลงมาถ่ายทำให้เบิ่งได้พี่น้องเอ้ยก็คือว่าทักเปียเอาแบบนี้เลยเนาะสายยางหัดเอาเปียเอาแบบนี้ ก็คือมีอีกทางอันชาวบ้านทางบ้านหนองหงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเฮาก็เข้ามาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ทำเบิ่งรับชมกันเนาะ ก็คือว่ารุ่นของมือนี่ก็คือสิบ่ฮู้บ่ฮู้จัก แต่เฮาก็ยังเฮ็ดบ่เป็นเนาะว่าสิเว้าเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นน้อยๆนี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็น
โอ้หลังจาก หลังจากแรกก็เคียนที่บ่น้องนะเอา
เรียนเชือก
เรียนเชือก
ยางเคียน
เขา
เขียนเชือก
โอ้แล้วก็ตัด
ล็อกไว้
ปึ๊บแล้วก็
อืมเพิ่นมีไม้ล็อกเมียนอืม
อันว่าไม้สังไฟที่ก็เฮาซื้อเอาบ่หรือว่าจังใด
ซื้อได้
ซื้ออีก
เอาแม่
ซื้อก็บ่แม่นเอาแต่ปลายมันบ่นี่
เอาแตะปลายมันนั่นเด้แบบ
เอาแต่ปลายมัน
อันมัน
เขาตัดไม้แล้วเขาก็ไปเอาอันนี้มันเพิ่นตัดไม้ไปเห็ดหาหัวหั่นเด้
โดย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 
แล้วเพิ่นสิถิ่มปลายมันแล้วเขาก็ไปเอาตรงนี้
โดย แบบว่าเฮา
ชื่อเขาว่าคือขอเขา
ซื้อคือกันได้
ซื้อ
เฮาว่าถิ่มได้ยังชื่ออยู่
ว้า มีหยังก็เป็นเงินหมดแล้ว
อืม แม่นแม่นแม่นอ่ะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่เฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะมีแต่ว่าขอขอบมกขอบใจทางทีมงานเพิ่นอันเฮ็ดกัดพลอยนี่เนาะที่ให้ทางเฮาสัมภาษณ์ โดยให้ความร่วมมือกับทางทีมงานเฮาแล้วก็เฮาถามไปเพิ่นก็ตอบมาเนาะขอบมกขอบใจเพราะว่าเฮาก็อยากได้ความรู้ส่วนนี้ไปเผยแพร่เพื่อว่ารุ่นใหม่ของมือนี้ก็ฮู้แต่ว่าเป็นพลอยอ่าบ่ฮู้ที่มาหรือว่าการเฮ็ดเนาะอันนี้เฮาก็มาถ่ายทำให้ทางพ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับเบิ่งรับชมประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ดีพี่น้องเลยเนาะเอาก็ประมาณนี้แหละเนาะเฮาก็จะได้ขอบมกขอบใจทางทีมเพิ่นนี้ที่ให้
โดย ตอนเลย โดย
สุดท้ายนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องขอขอบมกขอบใจเพิ่นที่ให้เฮาสัมภาษณ์ก็ให้ครอบครัวเพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขให้ได้เงินได้หลายเฮ็ดนี่ก็เนาะให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยอ่ะสบายดีเด้
สบายดีเบ่ทุกคนสบายดี
อโดย โดยสบายดีสบายดีทุกคน.